เอ๊ะยังไงนะซีซั่น3
นะเอ๊ะและน้องโอจะพาคุณไปหาคำตอบรอบรู้เรื่องวิทย์สัปดาห์นี้เพื่อนตัวน้อยของเราจะมีเรื่องอะไรมาถามไปฟังกันครับ
น้าเอ๊ะครับ จริงๆ แล้วรถยนต์ไฟฟ้าช่วยลดมลพิษได้มากกว่ารถยนต์น้ำมันจริงไหมครับ
จริงครับ ปัจจุบันการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มากถึง 72% เกิดจากการเผาไหม้ของรถยนต์ที่ใช้น้ำมัน ต่างจากรถยนต์ไฟฟ้าที่ไม่มีการปล่อยไอเสียขณะขับขี่ ซึ่งตั้งแต่กระบวนการผลิตตลอดอายุการใช้งาน รถยนต์ไฟฟ้ามีอัตราการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศน้อยกว่ารถยนต์ทั่วไปถึง 40% เลยแหละครับ
แล้วนอกจากลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มีข้อดีอย่างอื่นอีกไหมอะครับ
เนื่องจากรถยนต์ไฟฟ้าใช้พลังงานขับเคลื่อนจากแบตเตอรี่ จึงไม่เกิดมลพิษทางอากาศอย่าง PM 2.5 เครื่องยนต์เงียบช่วยลดมลพิษทางเสียง อีกทั้งแหล่งพลังงานไฟฟ้าในปัจจุบันก็มีทางเลือกที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าด้วยพลังงานแสงอาทิตย์หรือโซลาร์เซลล์รวมไปถึงพลังงานลมและน้ำที่กำลังพัฒนาในอนาคตครับ
งั้นครั้งหน้าให้คุณพ่อซื้อรถยนต์ไฟฟ้าดีกว่าครับ ติดตามเอ๊ะยังไงนะสงสัยต้องสืบ
ทุกวันพุธได้ตามช่องทาง Facebook Instagram YouTube NSMThailand SoundCloud Podcast The Cube Podcast เวลาเที่ยงตรงและ TikTok NSMThailand เวลา สองทุ่มตรง